สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนในหัวข้อเรื่องการอ่านตารางเวลานะคะ ซึ่งครูดาวชอบมาก ชอบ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 มากนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบเที่ยวนะคะ เวลาไปเที่ยวต้องมีการเดินทางถูกไหมพอมีการเดินทางก็ต้องมีว่ารถออกกี่โมง เครื่องบินออกกี่โมง รถไฟออกกี่โมงนะคะ แบบนี้เป็นต้นเราก็ต้องดูให้ดีนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ทันขึ้นรถนะคะ อ่ะมาดูกัน อันนี้น้องๆต้องเจออยู่แล้ว มันคืออะไร คุณไหมมันคือตารางเรียนของนักเรียนชั้นป .4/1 ปีการศึกษา 2565 เนาะ ก็คือตารางเรียนนั่นแหละ น้องๆทุกคนก็จะมีครูดาวก็จะแปะเอาไว้เลยนะคะครูดาวจะใส่เอาไว้ปริ้นแล้วก็ใส่กล่องดินสอไว้เลยว่า วันนี้ต้องเรียนอะไรบ้างนะคะ ให้ทายครูดาวชอบวิชาอะไรมากที่สุดคะน้องๆคำตอบที่ถูกต้องก็คือวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ ลองมาดูกันดีกว่าว่า เราเรียนคณิตศาสตร์กันกี่วันเรียนคณิตศาสตร์กันกี่วัน วันจันทร์มีเรียนคณิตศาสตร์ไหมอันนี้วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะคะ วันจันทร์มีเรียนคณิตศาสตร์ วันอังคารก็มีเรียนคณิตศาสตร์ วันพุธมีไหมวันพุธก็มีเรียนคณิตศาสตร์ วันพฤหัสบดีก็มีเรียนคณิตศาสตร์ วันศุกร์ก็มีเรียนคณิตศาสตร์ เรียนคณิตศาสตร์ทุกวันเลย happy มากๆนะคะอ่ะครูดาวอยากรู้ว่า วันจันทร์เราเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันตอนกี่โมงน้องๆ เราเรียนวิชาคณิตศาสตร์ตอนกี่โมง เราก็มาดู อันนี้เป็นตารางใช่ไหมอันนี้เป็นเวลา อันนี้เป็นวันนะคะ เราก็มาดูเลย วันจันทร์คณิตศาสตร์เรียน 8 โมงครึ่งถึง 9 โมงหรือว่า 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีนั่นเอง วันอังคารเรียนคณิตศาสตร์ 10 นาฬิกา 30 นาทีถึง 11 นาฬิกา 30 นาที วันพุธเรียนคณิตศาสตร์ 8 โมงครึ่งถึง 9 โมงครึ่งนะคะพฤหัสก็เรียนช่วงเช้าเหมือนกัน วันศุกร์เรียนช่วงสายๆหน่อยก็คือ 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีถึง 11 นาฬิกา 30 นาที อีกวิชาหนึ่งละกันวิชาอะไรดี วิชาภาษาอังกฤษครูดาวถามนะคะ วิชาภาษาอังกฤษในวันจันทร์เรียนตอนกี่โมง วิชาภาษาอังกฤษในวันจันทร์เรียนกี่โมงคะนี่เลยวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เรียน 14 นาฬิกา 30 นาทีถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ยากไหมการดูตารางเรียนไม่ยากเนาะอ่ะมาดูอันต่อไปดีกว่า ว่าครูดาวจะพาไปดูตารางอะไรปูนปูนนะคะปูนปูนคือตารางรถไฟนั่นเอง ตารางการเดินทางนะคะ การเดินรถไฟสถานีอุตรดิตถ์โอ้โห มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะดังนั้นเราจะต้องอ่านให้ถูกเนาะไม่งั้นเราอาจจะพลาดตกรถได้นะคะกำหนดเวลาขึ้นขบวนรถก็จะมีเลขขบวน ต้องขึ้นให้ถูกขบวนด้วยนะคะประเภทรถมีอะไรบ้างต้นทางออกนะคะเดินระหว่างทางมีอะไรบ้างนะคะถึงหยุดกี่ครั้งนะคะหยุดแล้วออกกี่โมงแล้วก็ปลายทางถึงกี่โมงสมมุตินะคะสมมุติว่าครูดาวเนี่ยต้องการที่จะเดินทางไปเที่ยวเชียงใหม่เจ้านะคะครูดาวเนี่ย ต้องการ ออกจากแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะออกจากกรุงเทพนะคะครูดาวเนี่ยออกจากกรุงเทพนะคะอยากจะไปถึงเชียงใหม่เนี่ย ครูดาวเนี่ยเดินทางไปถึงสถานีรถไฟแล้วนะคะ กรุงเทพเนี่ยครูดาวถึงตอนประมาณ บ่าย 5:30 ถึง 5 โมงเย็นนะคะ 5 โมงเย็นครูดาวถึง 5 โมงเย็นครูดาวอยากรู้ว่าครูดาวควรจะขึ้นรถนะคะขึ้นรถไฟขบวนอะไร น้องๆดูนะมันจะมี ครูดาวจะต้องไปเที่ยวที่ไหนนะเชียงใหม่ใช่ไหมเจ้าเชียงใหม่เราก็ต้องดูที่เชียงใหม่แล้วไปดูอันอื่นเนี่ยก็คือไปคนละทิศคนละทางเลยนะเชียงใหม่ก็จะมีนี่เลยกรุงเทพเชียงใหม่ เลขขบวน13นะคะแล้วก็51นะคะแล้วก็มีอะไรอีกอันนี้ได้ไหมนครสวรรค์เชียงใหม่ไม่ได้ครูดาวอยู่กรุงเทพนะคะมีเบอร์7นะคะเลขขบวนเบอร์7กรุงเทพเชียงใหม่นะคะแล้วก็มี109นะคะกรุงเทพเชียงใหม่ ครูดาวไปถึงสถานีรถไฟตอน 17 นาฬิกา นะคะต้นทางออก ต้นทางออก ต้นทางเนี่ยออก 13:45 น.อันนี้ครูดาวทันไหม109ไม่ทัน ถูกไหมครูดาวไปถึง 17 นาฬิกานะคะอันนี้ก็ ไม่ทันออกไปตั้งแต่ 8:30 นแล้วนะคะอันนี้ได้ไหม มี2ขบวนที่ครูดาวเนี่ย สามารถขึ้นได้นะคะก็คือ ออก 19:35 น.กับออก 22 นาฬิกาก็คือ 4 ทุ่มกับทุ่มหนึ่งครูดาวก็ต้องเลือกที่แบบเร็วเนาะครูดาวก็เลยต้องเลือกเลขขบวน13นั่นเองขบวนด่วนพิเศษนะคะออกทุ่ม 35นะคะถึงปลายทาง ถึงเชียงใหม่เจ้าเนี่ย 8:40 โอเคไหมอันนี้ก็คือวิธีการดูตารางเวลาต่างๆมาดูอันต่อไป ตารางอะไรนะคะเป็นตารางนะคะเดินรถโดยสารภาคตะวันออกของบริษัทขนส่งจำกัด999นะคะมีกรุงเทพนะคะจตุจักรเนี่ยไปจันทบุรีนะคะกรุงเทพจตุจักรไปตราดแล้วก็กรุงเทพเอกมัยไปตราดก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ สถานีเดินรถนะคะก็คือภาคตะวันออกก็จะมี2ที่ก็คือไปขึ้นรถจตุจักรแต่เวลาเราเรียกก็หมอชิด กับที่เอกมัยนะคะโอเคไหม ทีนี้มีคำถามด้วย รถโดยสารจากกรุงเทพนะคะ จตุจักรเนี่ยไปจันทบุรีเนี่ยมีวันละกี่เที่ยวมีวันละกี่เที่ยวนะคะเราก็มาดูเลยรถโดยสารจากกรุงเทพจตุจักรไปจันทบุรี ก็คืออันนี้นะคะมีวันละ กี่เที่ยวเนี่ย1 2 3 3เที่ยวเราก็ตอบเลยมีวันละ3เที่ยวนะคะโดยเที่ยวแรกออกเวลาอะไรคะเที่ยวแรกออกเวลา 6:30 น.และเที่ยวสุดท้ายออกเวลา 14 นาฬิกา แค่นี้เองยากไหมการอ่านตารางนะคะไม่ยากนะน้องๆจะต้องอ่านให้ได้จริงๆนะเพราะว่า เราสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ คำถามค่ะเขาบอกว่าถ้าครูดาวขึ้นรถเที่ยวแรกจากกรุงเทพจตุจักรไปจันทบุรีและครูลูกว่ามีแขกรับเชิญด้วยคือคุณครูลูกว่าคนสวยนั่นเองนะคะครูลูกว่าขึ้นรถจากกรุงเทพเอกมัยนะคะไปตราดคนที่ไปถึงจุดหมายปลายทางก่อนคือจุดๆเรามาดูว่าครูดาวหรือว่าครูลูกว่านะคะจะถึงปลายทางก่อนกันมาดูครูดาวก่อนละกันนะคะครูดาวขึ้นรถเที่ยวแรกนะคะเที่ยวแรกจากกรุงเทพจตุจักรก็คือตรงนี้เที่ยวแรกก็คือ 6:30 ก็คือ 6:30 ใช่ไหมคะใช้เวลาเดินทาง4ชั่วโมงครูดาวก็จะถึงปลายทางหรือว่าจันทบุรีเท่าไหร่คะ6โมง7โมง8โมง9โมง10โมงถึง 10:30 ถูกป่ะ 10:30 น.ส่วนครูลูกว่าเนี่ยขึ้นรถจากกรุงเทพเอกมัยไปตราดก็มีเที่ยวเดียวเลยก็คือ4นาฬิกา4นาฬิกาคือตี 4นะคะใช้เวลา6ชั่วโมงตี 4ละตี 5 6โมง7โมง8โมง9โมง10โมง ครูลูกว่าจะถึงตราดคือ 10 นาฬิกานั่นเองใครถึงก่อนคะน้องๆคำตอบก็คือครูลูกว่านั่นเองเราก็เขียนคือครู ลูกว่า โอเคไหมโอเคนะคะมาดูหน้าถัดไป ถ้าแก้วต้องการเดินทางไปตราดนะคะแล้วไปถึงสถานีขนส่งกรุงเทพ จตุจักรนะคะเวลา 20 นาฬิกา แก้วต้องจ่ายค่าโดยสารกี่บาทและไปถึงตราดเวลาใดนะคะเราก็มาดูแก้วเดินทางจากกรุงเทพจตุจักรไปตราดก็คือตรงนี้ ค่าโดยสารคือ238 บาท นะคะ แล้วไปถึงตราดเวลาใดเรามาดูแก้วไปถึงเวลา 20 นาฬิกา 20 นาฬิกาไปไหนได้ไปได้เที่ยวเดียว คือตรงนี้ 22 นาฬิกา พอนี้ตกรถตกรถตกรถใช่ไหมคะ 22 นาฬิกาบวกไปอีก 5 ชั่วโมง 22 และ 23 อันนี้เป็น 4 ทุ่มแล้วกันเนาะ 4 ทุ่มนะคะ 5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1 ตี 2 ตี 3 คำตอบก็คือ 3 นาฬิกานั่นเองค่ะ โอเคไหมน้องๆผ่านนะ มาดูอันต่อไป อันต่อไปค่ะครูดาวต้องการเดินทางไปจันทบุรีนะคะครูดาวไปถึงสถานีขนส่งกรุงเทพจตุจักรเวลา 12:58 น.ครูดาวต้องจ่ายเงินค่าโดยสารกี่บาทและไปถึงจันทบุรีเนี่ยเวลากี่โมงนะคะเราก็มาดู ไปถึงกรุงเทพ จันทบุรีครูดาวต้องจ่ายเงินค่าโดยสาร187 บาท แล้วไปถึงจันทบุรีกี่โมงนะคะเราก็มาดู ครูดาวไปถึงเที่ยง58นะคะเที่ยง58มีรอบเดียวคือตรงนี้ที่ไปได้ก็คือบ่าย 2อันนี้ไปไม่ได้ไปไม่ได้นะคะไปได้คือบ่าย 2หรือว่า 14 นาฬิกา14และ15 16 17 18ก็คือถึง จันทบุรีที่ 18 นาฬิกานั่นเอง โอเคไหมคะน้องๆเข้าใจนะคะเดี๋ยวครูดาวจะให้น้องๆพักทบทวนสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ